ยินดีด้วยกับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เดือนนี้จะได้รับเงิน 2 เด้งนะคะ เงินนั้นจะเป็นเงินอะไร ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องนะคะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนั่นเองนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ได้หมายกำหนดการคร่าวๆแล้วนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินเบี้ยเพิ่มเติมผู้สูงอายุนะคะ ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชน และต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีธนาคารใดก็ได้ที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชน 13 หลักแล้วนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร ให้รีบไปเปิดบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะคะ และแจ้งเจ้าหน้าที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยก่อนวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการป่วยติดเตียงนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะไปผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหานะคะ มีการให้ยื่นหนังสือยินยอม เพื่อที่จะโอนเงินเข้ากับบัญชีของผู้ดูแลเรียบร้อยแล้ว และหมดเขตในการยื่นหนังสือยินยอมนี้ไปเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมแล้ว ถ้าใครทำทันนะคะ ก็จะได้รับเงินจำนวนนี้ในเดือนกันยายนนี้เช่นกันนะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่มีบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์แล้ว รอรับเงินอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรต่อจากนี้แล้วนะคะ ผู้สูงอายุท่านใดที่ไม่ได้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะไม่ได้เงินสิทธิ์นี้นะคะ เงินนี้เป็นเงินเบี้ยเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ กำหนดในการโอนเงินนะคะ อันนี้จะโอนตามขั้นบันไดของผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 เมษายน 2506 จะได้รับเงิน 600 บาทนะคะ เงินนี้เขาจ่าย 6 เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่ของเดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 1 เมษาจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ 2506 จะได้รับ 500 บาทนะคะ ผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2506 จะได้รับ 400 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2506 จะได้รับ 300 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2506 จะได้รับ 200 บาท และผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 1 สิงหาคม ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2506 จะได้รับเงินเบี้ยเพิ่มเติม 100 บาทนั่นเองนะคะ ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์กับธนาคารนะคะ ให้รีบผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ 7 กันยายน 2566 นี้ ก็จะได้รับเงินงวดแรกนะคะ ก็คือวันที่ 12 กันยายนนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่พิการป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้สะดวกนะคะ ก็มอบอำนาจยินยอมไปแล้วนะคะ เงินสวัสดิการก็จะเข้าบัญชีของผู้ที่ดูแลนะคะ หรือบัญชีอื่นร่วมกับบุคคลอื่นที่คลังจังหวัดนะคะ ทุกแห่งหากยื่นแล้วนะคะ คลังจังหวัดก็จะบันทึกข้อมูลเข้าระบบ แล้วก็รอรับการโอนเงินงวดแรกในวันที่ 12 กันยายนนี้เช่นกันนะคะ เงินนี้คือเบี้ยเพิ่มเติมของผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นะคะ จะได้รับเงินจำนวนนี้ ถ้าผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ จะไม่ได้เงินจำนวนนี้นั่นเองนะคะ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพจข่าวสารสวัสดิการด้วยนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้ และทางช่องก็ได้นำมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ